แล้วเรื่องใหญ่ที่สุดที่คิดว่าหลายคนน่าจะได้ยินแล้วต้องบอกโอ้ต่อไปจะเป็นแบบนี้แล้วเหรอนะครับก็คือเรื่องของ สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับกับช่อง My Name is นักข่าวกีฬาคนโปรดของคุณนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับวงการแบดมินตันโลกครับหลังจากที่มีโอกาสได้พบกับคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์กูลประธานสหพันธ์แบดมินตันโลกชาวไทยคนใหม่นะครับที่มีการเลือกกันไปก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจอย่างมากนะครับที่ประธานสหพันธ์โลกครับเป็นคนไทยอีกหนึ่งท่านนะครับก็คือคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์กูล ก็คุณหญิงได้พูดถึงนโยบายนะครับหรือสิ่งที่จะทำหลังจากนี้เกี่ยวกับวงการแบดมินตันครับเพื่อยกระดับ มาตรฐานการแข่งขันครับรวมถึงเพิ่มความนิยมให้กับ การแข่งขันแบดมินตันหรือว่าวงการตีลูกขนไก่นะครับให้ได้รับความนิยมมากขึ้นหลังจากนี้นะครับ ก็เรื่องหลักๆนะครับมีประมาณ 5 ข้อนะครับที่หลังจากนี้เดี๋ยวน่าจะมีประกาศออกมาครับ แล้วเรื่องใหญ่ที่สุดที่คิดว่าหลายคนน่าจะได้ยินแล้วต้องบอกโอ้ต่อไปจะเป็นแบบนี้แล้วเหรอนะครับก็คือเรื่องของ การนับแต้มเลยครับหรือว่า scoring system นะครับ ก็ทุกวันนี้ก็จะใช้คะแนนก็คือใครได้ 21 คะแนนก่อนก็จะได้เกมนั้นไปนะครับ 2 ใน 3 เกมนะฮะแต่ว่าหลังจากนี้นะครับ การนับแต้มนะครับนับสกอร์ในการแข่งขันแบดมินตันนะครับ จะมีการลดนะครับ เหลือ 15 คะแนนต่อเกมเท่านั้นเองนะครับ ก็จะเล่นแบบแต้มไหลหรือว่า rally point เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าจะลด จำนวนนะครับจาก 21 แต้มเหลือเพียงแค่ 15 แต้มต่อ 1 เกมเท่านั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้อยู่ในระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการบริหารของสหพันธ์แบดมินตันโลกนะครับแล้วก็ ถ้าจะได้รับการยอมรับเนี่ยก็ต้องเอาเข้าที่ประชุมใหญ่นะครับของ ประเทศสมาชิกของสหพันธ์แบดมินตันโลกนะครับให้โหวตรับรองครับ ซึ่งการใช้คะแนน 15 คะแนนนี้นะครับก็อาจจะใช้ ไม่ครบทุกรายการเลยครับเท่าที่ทราบเนี่ยคือจะใช้ในรายการที่อาจจะเป็น World Tour 300 หรือว่า 500ครับส่วนรายการระดับซุปเปอร์ 1000 เนี่ยนะครับที่แข่งขันกันอยู่ 4 รายการในปีนี้เนี่ยหรือว่าปีต่อๆไปเนี่ยก็อาจจะใช้ 21 คะแนนเหมือนเดิมนะครับคือซึ่งเดี๋ยวต้องดูกันครับว่าสุดท้ายแล้วจะประกาศใช้เมื่อไหร่ครับซึ่งถ้าประกาศใช้เนี่ยทางคุณหญิงเนี่ยเปิดเผยว่าอาจจะใช้ปีหน้าเลยเนี่ยครับสำหรับ สกอร์ 15 คะแนนแบบนี้นะครับใครได้ 15 คะแนนก่อนจะได้เกมนั้นไป ซึ่งตอนนี้อาจจะต้องคุยกับทางจีนเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าทางจีนเนี่ยอยากจะใช้แบบ 21 คะแนนเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าถ้าลดเป็นบางรายการไม่ได้ครบทุกรายการรายการใหญ่ๆรายการสำคัญ ที่เป็นระดับ 1,000 เนี่ยยังใช้ 21 คะแนนอยู่ก็จีนก็อาจจะยอมนะครับ การประกาศใช้ 15 คะแนนเนี่ยเป็นเหตุมาจากอะไรครับเป็นเหตุมาจากข้อที่ 2 นี้นะครับ ข้อที่2เนี่ยเขาบอกว่าช่วงหลังเนี่ยนักกีฬาแบดมินตัน มีการบาดเจ็บกันเยอะขึ้นอย่างที่เราเห็นกันนะครับ อันเซยองนี่ก็เจ็บก่อนหน้านี้นะครับหรือว่าวิกเตอร์อาเซลเซน ก็เจ็บเหมือนกันนะครับแล้วก็มีการต้องเข้ารับการผ่าตัดไปนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเขาเห็นว่าช่วงหลังเนี่ยนะนักกีฬาแบดมินตันหลายๆคนนะครับ มีช่วงอายุหรือว่าช่วงการเล่นที่พีค ในระดับจุดสูงสุดเนี่ยไม่นาน นะครับ เพราะว่าเกิดจากหลายหลายสาเหตุนะฮะ อาจจะเป็นเพราะ การเล่นที่ยาวนานเกินไปในแต่ละทัวร์นาเมนต์นะครับ แต้มเนี่ยเล่นยาวนานเล่นไปถึง 21 แต้มทำให้ นักกีฬาแต่ละคนเนี่ยพีคไม่นานหรือว่าจำนวนทัวร์ที่มากเกินไป ทุกวันนี้เนี่ยมีประมาณ 30 ทัวร์ใช่ไหมครับต่อปีก็ ข้อที่ 2 ก็คือทาง BWF เนี่ยอาจจะ พิจารณาครับจำนวนทัวร์ว่าทัวร์ที่มีอยู่เนี่ย ในทุกวันนี้เหมาะสมแล้วหรือยังนะครับ มากเพียงพอไหมหรือว่า มากเกินไปหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวต้องมาพิจารณากันอีกว่าทัวร์ที่มีอยู่เนี่ย มันโอเคไหมเพราะว่าที่ผ่านมานักกีฬาหลายๆคนเนี่ยโอ้นะบางทีจะไม่ลงแข่งก็ไม่ได้เพราะว่าอันดับโลกอาจจะตกหรืออะไรทำนองนี้นะครับก็เลยอาจจะต้องสมัครแข่งแล้วทีนี้พอทัวร์เยอะเกินไปเนี่ยนะก็กลายเป็นว่าทำให้นักกีฬาบางคนเนี่ย อาจจะบาดเจ็บได้นะครับนี่ก็เป็น เรื่องที่2นะครับที่ BWF อาจจะพิจารณาครับคือจำนวนแมตช์ทัวร์เนี่ย นะทัวร์แต่ละปีเนี่ยมากเกินไปหรือเปล่านะครับอาจจะพิจารณาต่อจากเรื่องของคะแนนนะครับที่อาจจะลดเหลือเพียงแค่ 15 คะแนนในปีหน้านะครับ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับต้อง นะขอมตินะครับจากการประชุมใหญ่ของ จากประเทศสมาชิกนะครับที่เป็นสมาชิกของ BWF นะครับจะทำเลยทันทีไม่ได้นะครับแล้วก็ยังมีอีกเรื่องนึงครับที่หลายคนเนี่ยรู้สึกบางที นะ มีการกวนใจกันบ้างครับเรื่องของกฎการฉีดสเปรย์ต่างๆที่เดี๋ยวต้องลงลึกรายละเอียดนะครับว่าการปฐมพยาบาลต่างๆเนี่ยมันจะทำได้ ในช่วงไหนแบบไหนกันบ้างนะครับเพราะว่าบางที การที่เข้ามาของ เจ้าที่ครับที่ดูแลเรื่อง สุขภาพร่างกายเนี่ยมันอาจจะรบกวนการแข่งขันนะครับซึ่งเดี๋ยวทาง BWF จะมีประกาศกฎออกมาใหม่ๆอีกนะครับ ว่าจะทำยังไงไม่ให้รบกวนการแข่งขันนะไปทำให้เกมของคู่แข่งเนี่ยเบรกมากเกินไปหรือเปล่าครับข้อนี้ก็ อาจจะมีนะครับเรื่องเกี่ยวกับกฎการฉีดสเปรย์ใหม่นะครับเดี๋ยวต้องรอดูนะฮะ แล้วก็ยังมีอีกเรื่องนะครับเรื่องที่4นะครับคือ ทาง BWF เนี่ยพิจารณาแล้วนะครับว่าการแข่งขันแบดมินตันหรือว่ากีฬาตีลูกขนไก่เนี่ยนะฮะมันได้รับความนิยมในประเทศในโซนเอเชียซะเยอะนะครับ นะก็จีนนะครับอินเดียอินโดนีเซียเนี่ยโอ้โหสามประเทศนี้เนี่ย รวมประชากรกันเนี่ยโอ้โหหลายหลายพันล้านแล้วนะครับ หลายพันล้านคนแล้วนี่คือสามประเทศที่นิยมนะครับกีฬาแบดมินตันนะครับยุโรปก็มีฝรั่งเศสมีเดนมาร์กนะ อาจจะมีสเปนด้วยอีกชาติหนึ่งที่ ได้รับความนิยมนะครับ แต่หันไปดูในทวีปอเมริกาเองนะครับก็มีชาติที่สนใจและนิยมเนี่ยไม่มากนะครับ ทั้งอเมริกาทั้งสหรัฐอเมริกาในอเมริกาเหนืออเมริกากลางหรือว่าอเมริกาใต้เนี่ยมีจำนวนนักกีฬาแบดมินตันเนี่ยถือว่ามีประชากรแบดมินตันน้อยนะครับทาง BWF ก็พยายามจะนะเพิ่ม ความนิยมให้กับชาติเหล่านี้นะครับที่อยู่ในทวีปยุโรปหรือว่าอเมริกามากขึ้นนะครับ ยุโรปก็อาจจะไปหาชาติอื่นๆที่ไม่ใช่ ฝรั่งเศสไม่ใช่สเปน นะไม่ใช่เดนมาร์กเนี่ยเพิ่มเติมนะครับเพื่อให้จำนวนนักกีฬาแบดมินตันมากเพิ่มมากขึ้นแล้วก็เป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมทั่วโลกนะทุกซอกมุมโลกอย่างแท้จริง นะครับอย่างไทยเองเนี่ยก็ช่วงหลังก็เป็นที่นิยมมากขึ้นนะครับจากการมาของ ไล่ตั้งแต่พี่แมนบุญศักดิ์พลสนะนะก่อนหน้านี้นะ พี่สุจิตาเอกมงคลไพศาลนะครับไล่มาเรื่อยๆจนทุกวันนี้เนี่ยมีวิว กุลวุฒิที่สร้างความนิยมให้กับวงการแบดมินตันอยู่ในเวลานี้นะครับก็ทาง BWF ก็จะพยายาม หาชาติสมาชิกเพิ่มเติมหรือว่าเพิ่มจำนวน นักกีฬาให้มากขึ้นเลยครับและสุดท้ายครับ ข้อ 5 นะครับที่ BWF ภายใต้การดำเนินงานของประธานสหพันธ์คนใหม่ชาวไทยจะทำก็คือ เรื่องของการเพิ่มความนิยมให้กับตัวนักกีฬาเองนะครับคือ หลายๆชนิดกีฬาเนี่ยก็จะมีแฟนคลับใช่ไหมฮะก็ นะอย่างนักฟุตบอลเนี่ยโอ้โหแฟนคลับเยอะมากนะครับ นะแต่ละคนเนี่ยบางที IG ของโรนัลโดเนี่ยคน follow เนี่ย เยอะมากนะครับหลายสิบล้านคนนะคือมีความเป็น iconic มีความเป็นไอดอลที่ได้รับความนิยมทาง BWF เองก็จะพัฒนาให้การแข่งขันแต่ละรายการนะครับมีการสร้างความนิยมให้กับเหล่านักกีฬามากขึ้นนะครับให้นักกีฬาได้ใกล้ชิดกับแฟนคลับมากขึ้นเพื่อ ให้นักกีฬาเหล่านั้นเนี่ยเป็น magnet นะครับเป็นแม่เหล็กในการดึงดูด แฟนคลับเข้ามาชมเกมการแข่งขันแบดมินตันมากขึ้นนะครับทั้งในสนามหรือว่าการติดตามทางโซเชียลต่างๆนะครับนี่ก็เป็น สิ่งที่จะทำหลักๆนะครับของ BWF ภายใต้การบริหารงานของคุณหญิงปัทมาลีสุตกูลและก็กรรมการบริหารชุดใหม่นะครับ ซึ่งกฎต่างๆเนี่ยอย่างกฎคะแนนเนี่ย เร็วสุดนะครับที่จะใช้ก็คือ ยังไม่ต้องตกใจนะครับไม่ใช่ปีนี้แน่นอนนะครับอาจจะเป็นปีหน้านะครับที่อาจจะลดเหลือ 15 คะแนนในปีหน้านะครับ คลิปนี้ก็หมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับกับช่อง My Name is นักข่าวกีฬาคนโปรดของคุณครับมีเรื่องอะไรในวงการกีฬาไทยเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังกันอีกครับลาไปแล้วครับสวัสดีครับ